สวัสดีค่ะทุกคน นี่ปลิวให้ชมสวนผักนะคะ อันนี้เป็นต้นข้าวโพดนะคะทุกคน วันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถอนหญ้า <laughs> ถอนหญ้าทำความสะอาดค่ะ เสียหญ้าออกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นข้าวโพดนะคะ ผักเพิ่งเกิด ทางพุ้นจะเป็นต้นถั่วฝักยาวนะคะทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นผักชีลาวนะคะ เมล็ดพันธุ์ปีที่แล้วนะ มันงอกขึ้นมาใหม่ บ่ได้ปลูกเองนะคะนี่ ผักชีลาวเต็มเลย อันนี้จะเป็นต้นผักชีลาวเด้อค่ะ ครับ อันนี้คิดว่าเป็นต้นแครอทเด้อค่ะนี่ อันนี้จะเป็นพวกแตงกวาเด้อค่ะ แตงกวา ฝั่งพุ้นจะเป็นต้นผักสลัดค่ะ กำลังงอกขึ้นมา เป็นผักสลัด มันก็แตงกวามั้งนั่น แตงกวา อันนี้จะเป็นผักกาดกระจ้อนมั้งคะนี่ อันนี้จะเป็นต้นผักคะน้า คิดว่านะคะ อันนี้เป็นต้นผักชีจีนนะคะทุกคน นี่มันขึ้นมาเองเด้อเนี่ย เมล็ดพันธุ์ปีที่แล้ว อันนี้ต้นดอกไม้ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ เมล็ดพันธุ์เก่านี่มันขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน บ่ได้ปลูกดิ โอ้ล่ะ หลากหลายเลย นี่ทางนี้จะเป็นต้นกระเทียมนะคะทุกคน ต้นกระเทียม ก็จะประมาณนี้นะคะ สวนผักปลิวปลูกหลายอย่างอยู่ อันนี้จะเป็นต้นใบแมงลักนะคะ ต้นผักอีตู่ ย้ายกระถางแล้วมาถืกแดดจักหน่อยเนี่ย ตอนนี้กำลังรอนะคะทุกคน รอดอกไม้จะบานนะคะ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ซอมแล้วซอมอีกเนี่ย ตัวดอกนี้กำลังใกล้แล้วใกล้แล้ว ถือว่าประมาณพรุ่งนี้นะ มื้ออื่น อีก มื้ออื่นเช้า มื้อนี้อาจจะบานเด้อค่ะเนี่ย นี่เบิ่งตลอดเวลา เบิ่งทุกมื้อ รอถ้ามันบานนี่นะ